สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับฟิวเตอร์อีกแล้วครับ โอเคครับสวัสดีครับพบกับฟิวเตอร์อีกแล้วครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปค่ายทหารนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านทหารอยู่ ตั้ง จะตั้งยังไงดีวะ
เอ๊ะขับมา
ไป
เร็ว
ไป พีทไป เดี๋ยวพาไปค่ายทหารนะครับ โอ้ what the fucker ตอนนี้อยู่หลังบ้านกันนะครับ ขี่รถไป โอ้ what the fucker ไปไปไป รอด้วยรอด้วย ไป โอเคไปทางลัดกันเลย เราเป็นเด็กเถื่อนครับไม่ยอมไปทาง ถนนครับ แถวนี้ต้องระวังรถด้วยครับ เดี๋ยวไปถึงจะบอกครับ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วแหละแป๊บนึงนะ โอเคครับถึงแล้วครับนี่คือค่ายทหารของ ศูนย์ค่ายสุรธรรมนะครับตรงนู้นเป็นป้อมไป เพชรไป จะไปดูป้อมกันแล้วครับ เฮ้ยรอด้วยรอด้วย เพชร ไปเลย โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น โน่นโน่นเทพเทพ เฮ้ยเดี๋ยวชนกันหรอก ไอ้ฮานี่ โอ้บอลบอลพีทพีทพีทบอลบอล
เจ็บครับ
เอามึงไม่เก็บให้กูล่ะ โอ้ย เอาบอลมาบอลมา พีทเอาบอลมาใส่ตะกร้าพี่เนี่ย มา ตรงนั้นเป็นทางเข้าหลังบ้านครับที่เรามาเองทุกคนอาจจะมองไม่เห็นครับ มาหยุดจอดเอาทุบเลยทุบใส่ตะกร้าเลย พอไป <laughs> ทุบโคตรแรงเลย คันตา
ไปด้านนู้นกันนะครับ
ใช่ ใช่แล้วนี่ค่ายทหารครับ
แล้วเราก็จะมาทางนี้กันนะครับ
ที่ โอเค
ผมอยาก เฮ้ยมีรถมารถตู้
อย่าไปอย่าไป
รถตู้
อย่ามาอย่าไปนี่เป็นอะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้ มานี่มานี่หน่วย ไม่ มานี่ รอก่อน ไอเด็กแว้นไม่กล้าไปครับ <laughs> ไอ้น้อง ได้เสียงทหารว่ะ นู่นทางไปนู่นตรงนี้เป็นสนามครับ สงสัยไม่มีใครแน่เลย โอ้โหนี่บ้านทหาร เสียงทหารเสียงทหารแล้วเร็วก่อนเฮ้ยเสียงทหาร เร็วพี่รีบรีบเร็วครับรีบเร็วครับเร็วเร็ว โหได้ยินเสียงทหารครั้งเดียว บางคนอาจจะได้ยินนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ยิน โอ้โหใจหายหมดเลย เสียงอะไรวะ เฮ้ยไปไหนวะ นี่ครับทางเข้า มาเตะบอลก่อน ถึงแล้วอุ้ย ได้ยินเสียงทหารใจแว่วเลย เดี๋ยวเป็นลาเรียบครับโอ้โหทหารขี่รถมาเห็นไหมครับ โอเค
มันคิดว่ากลัวคนมาจับเด็กวะ
ฮะ
คิดว่าพี่กลัวคนมาจับเด็ก
มีแต่ทหารจะจับได้ไง เออป้ากลับบ้านป้า รู้สึกกลัวๆแล้วครับ ไปทางเลี้ยวไป ทางเดิมครับ
อะไรพี่จะไปทางนี้
ยีบ ไม่เลี้ยวเข้าซอกไง เราจะไปเลี้ยวเข้าซอกกันนะครับ โอ้วัตถุฟักเกอร์ โอ้มาทำไมเนี่ย โอ้โน เข้าซอกกันเลย โอเคกลับบ้านครับ โอเคต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหน ก็ ฝากกด Subscribe กันด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย